ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพามาชมนะคะบรรยากาศตอนเช้า
รู้เลย บัดหันเลยบัด
อ่าพิธีนะคะ
ฮะ เครื่องไทยเลย
อ่า ทำบุญตักบาตรเช้านะคะหลังจากที่อ่าสวด อ่าบรรจุอัฐิแล้วนะคะของพ่ออึ๊บอินทยุง
บัดอ่าลูกจัดอย่างนั้นด้วยก็เอ๊ะคือที่ฉลองเลยว่ะ
เป็น เป็นฉลอง
ไม่บะ เดินดอง
นี่นะคะฉลองกระดูกนะคะแล้วก็
ลูก คือที่ฉลองด้วยลูกระยะทาเลยว่ะ
ถวาย ถวายอาหารตอนเช้า
ลูกทาย
ก็จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศ
เออนี่นะ
บรรยากาศ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
บัดเอ๊ะลูกจัดหาเลยคือพิธีฉลองเปรียฉลองเทียดว่ะ ฉลองนีน ลูกยะทาตามที่ครอยว่ะฉลองรู้ เป็น เป็นรู้เสร็จพิธีมันร้อนด้วยบานรุยเลยมะ มะพี่ดอง
แม่ บรรยากาศ ถวาย นั่งตรงแม่ได้ นะคะ อากาศเช้า เดี๋ยวเราถ่ายให้ นะคะก็จะเป็นพิธีนะคะตักบาตรเช้าแล้วก็ส่งตักบาตรเช้าแล้วก็ฉลองกระดูกเลยนะคะของพ่ออึ๊บอินทยุง
ไทยวิดีโอ
นี่ คุณแม่ ค่ะก็เดี๋ยวเสร็จ ถวายภัตตาหารเช้านะคะแล้วก็ก็จะเป็นพิธี ฉลองกระดูกนะคะก็ แล้วก็เสร็จพิธีก็จะเป็นการนำกระดูกไปลอยอังคารนะคะ จะประมาณนี้
นะผู้ชายตรอแน่ช่วยลึกจังหันទៅដាក់ត្រោះពីក៏ដែរនោះកូនត្រោណាមកលឿនជួយលើកចង្ហាន់ពីត្រោះតាទៅត្រោះ
คุยเนื้อแต่งัดเจียก
คุยនៅតែលើកចាយើងចនាចាមកមកណានោះអ្នកទៀនអ្នកតយមកជួយលើកចង្ហាន់សិន
วิดีโอได้จ้ะวิดีโอพอ
ทีนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ค่ะ